สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel ก็จะมาขอรีวิวซีรีส์เรื่อง The Chosen One ทางรอด หรือชื่อในภาษาโปรตุเกสคือ O Escolhido Season หนึ่งที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า ทาง Netflix นะครับ ก็เป็นซีรีส์แนวลึกลับลี้ลับ ลัทธิพิธีกรรม สัญชาติบราซิล ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างมีเสน่ห์และน่าสนใจครับตอบรับกับวิกฤตการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ยังใส่เสน่ห์ของความลึกลับลี้ลับของเวทมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าและป่าเขาเข้าไปด้วย ทำไปพร้อมๆกับการตั้งคำถามตามหลักวิทยาศาสตร์ กล่าวได้ว่าเป็นซีรีส์ที่แสดงถึงความตรงกันข้ามระหว่างความเชื่อความศรัทธากับวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ ทางรอดว่าด้วยเรื่องราวของทีมแพทย์สามคนที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงและลูกทีมชายอีกสองคนต้องการเดินทาง